สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้พาทุกท่านนะครับ มาอยู่ที่ถั่วพูต้นนี้นะครับ ที่ผมปลูกไว้ ต้นเดียวนะครับ ผ่านไปสักระยะหนึ่งนะครับ ก็มาดูอีกครั้งหนึ่ง นี่นะครับ อย่างที่เห็น เพลี้ยดำนะครับ เพลี้ยน้ำมัน ก็เป็นศัตรูของ ต้นถั่วพูนะครับ ซึ่งเพลี้ยดำนะครับ จะมากินน้ำเลี้ยง ของต้นถั่วพูนะครับ เขาจะเกาะทั้งนี่นะครับ ช่อดอก แล้วก็ ลำต้นนะครับ ตัวนำพานะครับก็เป็นมดนะครับ ซึ่งมดก็จะ คาบเพลี้ยดำมานะครับ เพื่อให้ดูดน้ำเลี้ยง ซึ่งประโยชน์ ของเพลี้ยดำนะครับ มดก็จะได้กินน้ำหวานจากมูลของเพลี้ยนะครับ เขาจะเกื้อหนุนกันนะครับ เกื้อกูลกัน นี่นะครับ สำหรับ คลิปนี้นะครับ พาทุกคน มาดูวิธีกำจัด เจ้า เพลี้ยดำตัวนี้นะครับ แล้วก็มดนะครับ ด้วย วิธีง่าย ๆนะครับ สำหรับท่านที่ปลูกกินไว้ที่บ้านนะครับ แบบปลอดสารนะครับ โดยใช้ นี่แหละครับ น้ำยาล้างจานนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้เราก็ผสมมาเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราจะทำการฉีดเลยนะครับ นี่นะครับ ฉีดในตัวต้นนะครับ วิธีนี้นะครับ ทำให้ เจ้า มด แล้วก็เพลี้ยดำนะครับ ตายนะครับ นี่นะครับฉีด แบบปลอดสารนะครับ ไว้ทานเอง วิธีง่าย ๆนะครับกำจัดเพลี้ยดำ สำหรับท่านที่ปลูกถั่วพูไว้รับประทานเองนะครับ นี่นะครับ เราใช้สไลด์ ฉีดไปเลยครับ โอ้ยชุ่มเลยครับ แล้วเดี๋ยวเราจะ ทิ้งไว้ สักระยะหนึ่งนะครับสักพักหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาดูกันว่า ผลตอบรับ จะเป็นยังไง จะตายหรือเปล่านะครับ ถ้าเขาตาย แล้วเขาจะร่วงลงมาเลยนะครับ นี่นะครับออยชุ่มนะครับ ทั่วต้นเลย ครับพาทุกคนมาดูผล ของการใช้ น้ำยาล้างจานนะครับ ฉีดพ่น ฆ่าเพลี้ยนะครับฆ่ามด นี่นะครับ ร่วงลงมาตรงใบนะครับ นี่ครับ แบบปลอดสารนะครับแต่เราต้องใช้ บ่อยนะครับก็คือฉีดเพราะว่า บางครั้งก็ อาจจะยังไม่ตายนะครับเราต้องมาซ้ำอีกสักรอบหนึ่งนะครับหรือ2รอบจนกว่า พวกเพลี้ยนะครับ หรือมดนะครับ จะตายหมดนะครับ นี่นะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็ มีเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับมาแบ่งปัน ให้กับพี่ๆเพื่อนๆที่สนใจในการปลูกถั่วพูนะครับเราปลูกถั่วพูปลอดสารได้นะครับ นี่นะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ